เอเธนระอุ ระเบิดกลางเมือง ใกล้บริษัทรถไฟยักษ์ใหญ่ของกรีซโชคดีไร้คนเจ็บ แต่เบื้องหลังนี่ดราม่าหนักมาก เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ใจกลางกรุงเอเธน เมืองหลวงสุดคึกคักของกรีซอยู่ๆ ก็มีเสียงระเบิดดังสนั่น ระเบิดลูกนี้ถูกวางไว้ใกล้กับสำนักงานของ Hellenic Train บริษัทการรถไฟเบอร์หนึ่งของประเทศ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่ข่าวดีคือไม่มีใครบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียว คนแถวนั้นก็ตกใจสิคะ เพราะจุดเกิดเหตุอยู่ในย่านที่มีทั้งร้านอาหารบาร์คาเฟ่เต็มไปหมด เรียกว่าเป็นโซนยอดฮิตของทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวก่อนระเบิดจะตูมขึ้น มีคนลึกลับโทรไปเตือนสื่อว่ามีระเบิดอยู่หน้าบริษัทรถไฟนะ อีกไม่เกิน สี่สิบ นาทีจะระเบิดฟังดูเหมือนหนังสายลับเลยใช่ไหม แต่นี่เรื่องจริง ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ก็รีบลงพื้นที่อย่างไว พร้อมปิดล้อมถนนใหญ่ทันที ทางฝั่ง Hellenic Train ก็รีบออกแถลงการบอกว่าระเบิดมันเกิดใกล้กับสำนักงานใหญ่ของบริษัทจริง แต่โชคดีที่ไม่มีพนักงานคนไหนได้รับบาดเจ็บ และความเสียหายก็เล็กน้อย ที่สำคัญบริษัทเขายืนยันชัดเลยว่าให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่ และจะดูแลความปลอดภัยของพนักงานแบบไม่ให้มีช่องโหว่ แต่ฟังให้จบก่อนนะ เพราะเบื้องหลังเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของระเบิดเฉยๆ เหตุระเบิดครั้งนี้มันไปโยงกับความเดือดของคนกรีกทั้งประเทศ เพราะย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสาม เคยเกิดโศกนาฏกรรมรถไฟชนกันที่แถบทางตอนเหนือของกรีซซึ่งเลวร้ายสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเลย โดยรถไฟโดยสารกับรถไฟบรรทุกของวิ่งสวนทางกันบนรางเดียวกัน แล้วก็โครม มีคนเสียชีวิตถึง ห้าสิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นที่กลับจากวันหยุดเพื่อไปเรียนต่อ เรื่องนี้ทำให้คนทั้งประเทศไม่พอใจรัฐบาลหนักมาก เพราะระบบความปลอดภัยของรถไฟกรีซมันห่วยสุดๆ แล้วจนถึงวันนี้ คนที่รับผิดชอบระดับบนก็ยังไม่มีใครโดนลงโทษจริงจัง มีแต่เจ้าหน้าที่ระดับล่างที่โดนตั้งข้อหาช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา การประท้วงเลยเกิดขึ้นรัวๆ และบางจุดก็เริ่มรุนแรง มีปะทะกับตำรวจวันศุกร์ที่เกิดเหตุระเบิด ก็เพิ่งมีการอภิปรายเดือดในรัฐสภา และลงมติให้ส่งอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อสอบสวนข้อกล่าวหา และเลยหน้าที่จากเหตุรถไฟชนกันนั้น ทางบริษัท Hellenic Train ก็เลยออกมาประณามเหตุความรุนแรงทั้งหมด พร้อมบอกว่าการใช้ความรุนแรงมันแค่ทำให้สังคมเป็นพิษขึ้นเรื่อยๆ และขัดขวางความก้าวหน้าทุกอย่าง เอาจริงๆ กรีซนี่มีประวัติเรื่องความรุนแรงที่เกี่ยวกับการเมืองมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ แล้ว กลุ่มหัวรุนแรงเคยก่อเหตุวางระเบิดเล็กๆ เป็นระยะแม้ว่าหลายกลุ่มจะโดนกวาดล้างไปแล้วในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีกลุ่มเล็กๆ หน้าใหม่กลับมาอีก เมื่อปีที่แล้วก็มีคดีที่ชายคนหนึ่งถูกสงสัยว่ากำลังประกอบระเบิด แล้วเกิดระเบิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์กลางเมือง ชายคนนั้นเสียชีวิต ส่วนหญิงที่อยู่ในห้องเดียวกันก็เจ็บหนัก เหตุการณ์นี้ถึงขั้นทำให้รัฐมนตรีกระทรวงคุ้มครองพลเรือนของกรีซออกมาเตือนว่า ตอนนี้เราอาจจะกำลังเผชิญกับรุ่นใหม่ของกลุ่มหัวรุนแรงในประเทศแล้วจริงๆ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ หรือหากมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลย